สวัสดีครับ ผม ที แอล ศูนย์หก อุจินะคารุ และวันนี้ ผมจะมาพูดเรื่องความดังของผม ที่แพร่หลายไปในโซเชียลเน็ตเวิร์ก ที่มีสาวๆทักมาอย่างมากมาย ผมก็รู้นะว่าผมหล่อเกินคำบรรยาย ผมอยากจะบอกสาวๆทุกคนนะครับที่ทักผมมาช่วยเช็คหนังหน้าหน่อยครับ ช่วยเข้าใจผมหน่อยนะครับ และจุดประสงค์ที่ผมจะมาในวันนี้จริงๆนั่นคือ และผมจะมารีวิวครีมที่ผมใช้ในชีวิตประจำวัน สิ่งที่เล็กใช้มาร์กหน้าก็คือ กยสิบห้า และนี่คือครีมทากลางคืน ไฮเตอร์ และนี่คือจุดไคลแม็กซ์ที่ทำให้สาวๆติดผมอย่างงอมแงม เช่นไร รักผมชอบผมกดไลค์กดแชร์ ที แอล ศูนย์หก อุจินะคารุ